สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเค
วันนี้น้องแกจะมาทำบ้านจากเฟรนช์ฟรายนะคะ
อ่าทำบ้านจากเฟรนช์ฟรายเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่บ้านเฟรนช์ฟรายเนี่ย Organ จะมาทำเป็นบ้านอะไรอ่ะเป็นบ้านแบบลักษณะไหนของ Organ อ่ะ
บ้านแบบ น่ารักน่ารักนะคะแบบ
อืม
แบบไม่ค่อยใหญ่มากแบบอยู่แบบอบอุ่นก็พอนะคะ
อ๋ออยู่กับบุญนะ
ใช่ค่ะแต่แต่แค่
ว่าจะทำแต่ส่วนส่วนของป้าป้านะป้าว่าจะทำเป็นบ้านสองชั้น ไม่รู้จะทำได้ป่ะไม่รู้จะพอหรือเปล่า
ของหนูนะคะจะทำบ้านสองชั้นนี้เป็นเป็นแบบหลังคาน่ารักน่ารัก
เออ
หัวใจ
แล้วก็เหมือนกัน งั้นทำบ้านหลังเดียวกันเลยเดี๋ยวช่วยกันสร้างเอาไหม
โอเคได้ค่ะ
ช่วยกันเป็นติดต่อวุก
อุปกรณ์มีอะไรบ้างเป็นไฟที่ขาดไม่ได้แบบถ้าเกิดไม่มีเฟรนช์ฟรายคือไม่ได้บ้านนะคะแล้วก็
อ่า เออ อืม
ไม้จิ้มฟันนะคะถ้าเกิดเราขาดไม้จิ้มฟันตัวบ้านของเฟรนช์ฟรายมันก็จะถล่มนะคะ
เออ อืม
แล้วก็อันนี้หนูชอบกินเป็นประจำเลยก็คือเฟรนช์ฟรายของป้าชอบกินน้ำจิ้มอะไรเป็นประจำ
อ่าก็ได้หมดนะทั้งอ่าซอสมะเขือเทศกับซอสพริกกินได้หมดเลย
แต่ป้าอยากจิ้มรวมกันนะป๊าอย่าจิ้มแบบซอสพริกจิ้มก่อนแล้วก็ซอสมะเขือเทศจิ้มไม่เอาอย่างนั้นนะป้า
อ่า เออโอเคเข้าใจ
ถ้าเกิดป้าอยากได้แบบนั้นก็จิ้มซอสมะเขือเทศก่อนแล้วค่อยจิ้มพริกก่อน
อ๋ออย่างนั้นเพราะเดี๋ยวมันจะไปปนกับซอสมะเขือเทศใช่ไหมซอสพริกอ่ะ
ใช่
เอาแกงก็ฝึกกินดูก็ได้เผ็ดๆนิดหน่อย
โอ้ยป้าแบบป้ามีซอสพริกสองชนิดเนี่ยป้าซอสพริกที่แมคโดนัลล์ก็บีบเข้าไปแล้วบีบเข้าไปสองจุดอ๋อแอะแล้วก็มีซอสอีกน้ำปลาร้าแต๊ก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 ก็ใส่เข้าไปแล้วก็จะยิ่งเผ็ด
อืม อืม เออ อืม โอเครู้เรื่องไปงั้นก็มาเตรียมของกันเลยดีกว่าไป
ไป
นี่นะครับก็พร้อมแล้ว นะ โอเคเราจะเริ่มจาก
เห็นไหมเนี่ย
อะไรดี เดี๋ยวเรามาดูว่ามีวัสดุอะไรบ้างเฟรนช์ฟรายนะครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน
ซอสมะเขือเทศนะครับซอสพริกนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเสาโครงสร้างก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ
โอเค
โอ๊ะไปแล้ว
อืม จะดีไหมนู่นเนี่ย
ว่าแต่มันไม่กรอบสิ
อืม
คือป้าต้องทิ้งหมดเลยเหรอถ้าเกิดเราทำเสร็จ
อืมอาจจะต้องทิ้งแล้วเราต้องซื้อใหม่ เพราะว่ามันน่าจะทำค่อนข้างยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยโลโคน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  โอ้ยโคน
ป้ามาต้องมาต้องทำตัวยันบ้าน
เออมันต้องทำไงอ่ะ
มันทำตัวยันไปเราต้องทำอีกเสาหนึ่ง
เดี๋ยว ใช่ต้องทำอีกเสาหนึ่ง
แล้วก็ต้องมาอีกเสาหนึ่งมาประกบกันอุ๊ยอันกรอบๆไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอากรอบๆไว้กิน
ตอนนี้ชั้นเดียวนี่ก็จะแย่แล้วเนี่ยดูจากทรงแล้ว
อยากกินสักนิดนึงนะ
ก็ไหวไหมเนี่ยเอาแกนว่า
ไหวค่ะไหวถึงเฟรนช์ฟรายนะ
เออไม่เออเนี่ยเราจะต่อกันได้ไหมเนี่ย
น่าจะไหว เอาเฟรนช์ฟรายมันไม่กรอบมาต่อนะเพราะถ้าเกิด
เออได้แล้วจะได้แล้วนี่นี่
ทุกคนไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าพูดว่าจะได้แล้วแล้วเป็นโค่นนะ
อืมเดี๋ยวต้องเอาอันนี้มาด้วย
ป้าป้ามันต้องมันต้องเสียบตรงนี้หรือเปล่า หรือใช่ว่าจะปังหรือว่าจะพังคะ ได้แล้ว
นี่นะ นี่นะ ได้ละโอ้ได้แค่ประตู
โอ้ ได้แค่ประตูก็บุญแล้วนะ
อืม คงจะเป็นกระต๊อบแบบคงไม่ใช่บ้านอะดูละ
ความหมายของน้องป้าจะทำเป็นบ้านแบบไหนบ้าน
บ้านเดี่ยวสองชั้นไง มันจะได้ชั้นหนึ่งแล้วยังหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย นี่เราได้ เราได้ตัวโครงแล้ว ให้ดู อืมอันนี้นะ มาเดี๋ยวเราไปสร้าง อันนี้กัน หลังคา ไม่รู้จะได้ชั้นสองหรือเปล่าเนี่ย
แค่นี้ก่อนไหม อืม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 
โอ้
ฟิมาเอ็นฟิมาเอ็นจะท้อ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 
ไอ้ตรงนี้ขาดละ โอ้รู้สึก รู้สึกว่าเราจะอาจจะยังทำไม่ได้นะครับเนี่ย ดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน
อืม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 
ไม่เป็นไรเราก็
อืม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 
มาต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน
ได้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 
อ่ะ มันน้อยหลังขี้ตกขี้เสียจริง จะไปได้เรื่องไหมเนี่ย มาได้คานละคานบ้าน
ป้า มีบ้านก็ต้องมีรถสิทำรถกัน
นี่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 เอาแกมันจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ป้า มีบ้านก็ต้องมีรถสิทำทำรถต่อสิ
โอ้โหรถอีกเหรอ แค่นี้มันจะ
<laughs> ทำความเท้าเลยค่ะ
ยังอะยังก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยว
ถ้าเกิดถ้าเกิดได้มาฮัลโหลนะหนูจะเอามา
อ้าเมื่อยเมื่อย มันจะได้สองชั้นแล้วนะครับเหลือ อีกนิดนึง
พอพอแล้วมั้ง อยากกินแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันจะเป็นชั้นแล้วลูก
อยากกินอ่ะ
ปีนขึ้นใหม่ เสร็จแล้วครับบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับเย้เอาแก้เอากล้องมาเราก็ได้
เย้
บ้านจากเฟรนช์ฟรายบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับจากเฟรนช์ฟรายนะครับ อันนี้ชั้นแรกนะครับนี่นี่ชั้นแรกนี่ชั้นสองนะครับวิธีจะปีนขึ้นชั้นสองจะขึ้นไปชั้นสองก็คือปีนตะกายตรงนี้เอาเลยนะครับ โอเคอย่าเพิ่งกินนี่ อธิบายตัวบ้านก่อน นี่นะครับ ส่วนด้านบนเนาะก็จะเป็นหลังคานะครับผมเราจะมุงด้วยอ่า เฟรนช์ฟรายอย่างดีนะครับผม นะฮะ นี่กำแพงดูด้านด้านข้างบ้านนะครับอยู่ด้านนี้นะฮะ ก็ด้านนี้ก็จะให้ความรู้สึกเหมือนอ่า กับธรรมชาติเท่ากับธรรมชาตินะครับผม
หน้าบ้านหน้าบ้าน
ส่วนประตูหน้าบ้านนะครับนี่อันนี้ประตูบ้านหน้าบ้านนะครับคือเราไม่ทำประตูอ่านนั่นหล่นแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟนะครับที่เราเอาไว้นะครับมันก็เลย ลงหล่นลงมานะครับไม่เป็นไรนะฮะ ส่วนบ้านนี้ก็เป็นทรงแบบนี้นะครับสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะ
อันนี้คนปลาอันนี้คน
โอเค
ต๊อกต๊อก
เนี่ยนะครับ
ให้บ้านประตูบ้าน
ประตูบ้านไม่ต้องมีไม่จำเป็นนะครับอันนี้
ประตูบ้าน
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บ้านจากเฟรนช์ฟรายนะครับ อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวเรามา
ถล่ม
อ่าใช่ เจอไททัน
สามสองหนึ่ง
โอ้เจอบ้านเว้ยโอ้ ทุบมันเลยทุบมันเลยตี
นิ้วว้าว
มาลุยกินดีกว่า
อืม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 
อือหือ อือหือ
อืม อร่อย